ระบบขึ้นว่าคุณยังโสดจริงๆ แต่คุณเซินหวี่เหิงขึ้นแต่งงานแล้ว ในช่องคู่สมรสระบุว่าผู้หญิงอีกคนชื่อเฉียวชิงอี้ค่ะ รู้จักไหมคะ
เฉียวชิงอี้ เฉียวชิงอี้ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เฉียวชิงอี้ คือคนที่เซินอุยเหิงหามาแทนฉัน ตอนที่ฉันไปเรียนเมืองนอก2 ปี
เธออยากไปเรียนต่อก็ไม่มีปัญหา แต่ฉันให้เวลาแค่2 ปี พอถึงเวลาเราต้องแต่งงานกัน
ตกลง เซินอุยเหิง นาย
อาวี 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 ฉันสาบานไม่เคยแตะตัวเธอ เดี๋ยวไล่เธอไปเดี๋ยวนี้ ให้เธอออกไปเลย
นายไม่ได้ไล่เธอไป ยังไปจดทะเบียนกับเธออีก รักกันมาตั้งหลายปี สุดท้ายกลับทำให้ฉันเป็นเมียน้อยเซินอุยเหิง ฉันเคยบอกแล้วถ้านายหักหลังอีกก็จะเสียฉันไปตลอดกาลก็จะเสียฉันไปตลอดกาล
ฉันเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลเฉียวชิงอี้ไม่เป็นไรแค่ถลอกนิดหน่อยเองนายสบายใจได้อยู่กับนานอุยเธอ
บอกนายกี่ครั้งแล้วห้ามสูบบุหรี่บ้านฉันอาวีไม่ชอบกลิ่นบุหรี่
โอเคโอเค ขี้เอาใจเมียจริง ว่าแต่ทีแรกนายรับเฉียวชิงอี้มาอยู่ข้างๆก็นึกว่านายจะเปลี่ยนใจซะแล้ว
ไม่มีทางหรอก เฉียวชิงอี้ฉันก็แค่เอาไว้ข้างตัวแต่อาวีตั้งหากที่ฉันรักเนี่ย
แต่คนที่แต่งงานกับนายจริงๆคือเฉียวชิงอี้จะทำยังไงล่ะ
เฉียวชิงอี้เป็นแค่เงาตำแหน่งภรรยาถือเป็นการชดใช้ให้เธอ มีเพียงอาวีที่ควรได้รับความรักจากฉัน อย่างเปิดเผย นายช่วยปิดบังต่อไปเถอะนะ
คืนนั้นวีรู้เรื่องนี้เข้านายอาจ ตายต่อหน้าเธอเธอก็ไม่มีวันหันกลับมา
ต้องไม่มีวันให้เธอรู้เด็ดขาด
เซินอุยเหิง ความรักของนายก็คือการหลอกฉันให้ฉันเป็นเมียน้อยตลอดไป ในเมื่อนายจะหลอกฉันทั้งชีวิตงั้นฉันจะทำให้นายรู้ว่าการไม่มีวันหันหลังกลับมาที่แท้จริงมันเป็นยังไง แต่งงานมา3 ปีถึงได้รู้ว่าทะเบียนสมรสเป็นของปลอมฉันยังมีสถานะโสดอยู่เพื่อแก้แค้นการหลอกลวงของเซินอุยเหิงฉันตัดสินใจทำเรื่อง เพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อใหม่ซะ
คุณผู้หญิงคำขอเพิกถอนตัวตนและเปลี่ยนชื่อของคุณจะดำเนินการเสร็จภายใน2 สัปดาห์ครับ
ได้ค่ะ เซินอุยเหิง อีก2 สัปดาห์ ไม่ว่านายจะพลิกแผ่นดินหา ก็ไม่มีวันเจอฉันอีกแล้ว
อาวี อาวี เธอไปไหน ทำไมเพิ่งกลับ ฉันตามหาเธอตั้งหลายชั่วโมงแทบพลิกเมืองหาแล้ว
แสดงออกว่ารักฉันขนาดนี้ แต่กลับแต่งกับผู้หญิงอื่น แล้วหลอกฉันตั้ง3 ปี ฉันไปช้อปปิ้งมา ลืมบอกนาย โทษทีนะ
ขอโทษทำไม ฉันไม่ได้โกรธเธอ แค่เป็นห่วงนะ อาวี มานี่2 วันก่อนเธอเพิ่งบอกว่าอยากกินซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานกับปลากระพงนึ่งใช่ไหม ฉันเตรียมไว้ให้แล้วนะ ลองชิมดูสิ
อุยเหิง นายเป็นประธานบริษัทพันล้าน แต่มาหัดทำอาหาร ดูแลฉันเอง เอาใจใส่ทุกอย่าง ฉันมีค่าพอให้รักเหรอ
แน่นอนอาวี ถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ อีกอย่างโชคชะตาของเราก็ถูกผูกไว้ตั้งแต่10 ปีก่อนนะ
งั้นนายมีแค่ฉันคนเดียวเหรอ
แน่นอนสิ ฉันสาบานอาวี เธอคือคนเดียวของฉัน ภรรยาคนเดียว แล้วรักคนเดียวของฉัน อาวี พอดีมีเรื่องที่บริษัทอาจต้องกลับไปก่อน งั้นเธอกินข้าวก่อน เดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวกลับมานะ
นี่นะเหรอที่บอกฉันเป็นคนเดียวของนาย ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้ทะเบียนสมรสเปียกกาแฟจนเละ นายก็คงหลอกฉันแบบเลือดเย็น จนเป็นใยหน้าโง่ไปทั้งชีวิตกันพอดีแน่
ประธานเซินครับ ขออภัยจริงๆ เราดูแลคุณเฉียวไม่ดีพอถึงได้เกิดลื่นล้มในห้องน้ำเดี๋ยวทางเราจะหาคนมาดูแลเพิ่ม จะได้ไม่เกิดเรื่องพลาดแบบนี้อีกครับ
ขอเตือนไว้ ถ้ามีคราวหน้าอีก โรงพยาบาลนี้ถูกปิดแน่
ครับ เราจะระวังมากกว่านี้
แค่เธอถลอกนิดเดียว ก็ทำให้คุณกังวลถึงขั้นจะถล่มโรงพยาบาลแล้ว
เป็นไง ยังเจ็บอยู่ไหม
ฉันผิดเอง ถูกรถชนก็แล้ว ยังอาบน้ำลื่นล้มอีก ทำให้คุณไม่มีเวลาไปอยู่กับคุณหนาน ถ้าเกิดเธอคิดมากจะทำยังไงดี ฉันนี่มันตัวซวย
พูดบ้าอะไร ช่วงนี้รักษาตัวให้ดี ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนนะ
แล้วคุณหนานล่ะ
เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง เธอไม่ต้องห่วง
ฉันก็แค่
เราเป็นสามีภรรยากัน เราเป็นสามีภรรยากัน ฉันอยู่ข้างเธอถือเป็นเรื่องธรรมดานะ
สามีภรรยาช่างรักกันเหลือเกิน
ต่อไป ห้ามพูดเขาว่าเป็นตัวซวยอีก ลูกประคำนี้ ฉันใส่มาตั้ง7 ปี เธอใส่ไว้นะ จะได้ปลอดภัยและสมหวัง
หวีเหิง นายดีจริงๆ
ตอนที่ฉันอายุ18เดิน3ก้าวคุกเข่าเดิน9ก้าวหมอบกราบจนหัวเข่าเลือดซึมฝ่ามือก็ถลอกกว่าจะได้ลูกประคำเส้นนี้ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
อาวี บ้าไปแล้วเหรอ ใครใช้ให้เธอทรมานแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสบอกลูกประคำเส้นนี้จะคุ้มครองให้นายปลอดภัยอายุยืนยาว
อาวี ฉันจะใส่มันไปทั้งชีวิต
ตลอด7 ปีมานี้ นายไม่เคยถอดลูกประคำออก แต่ตอนนี้ นายกลับให้ผู้หญิงอื่นใส่แทน ทั้งชีวิตที่นายว่าก็แค่7 ปีเท่านั้นเอง
ที่รัก ที่บริษัทมีงานด่วน ฉันต้องไปต่างประเทศไม่กี่วัน อย่าโกรธนะ เดี๋ยวกลับมาชดเชยให้
นายจะไปทำงานกี่วันหรือไปอยู่กับเมียไม่กี่วันกันแน่ ช่างเถอะ อีกไม่นานก็ลาขาดแล้ว อดทนไว้ละกัน
ที่รักผมกลับมาแล้ว อาวี ดูนี่สิ ดอกไม้ที่เธอชอบที่สุด แถมยังมีเค้กของโปรดเธอด้วย งานที่บริษัทเยอะจนยุ่งสุดๆ แล้วต้องไปทำงานเมืองนอก ไม่มีเวลาอยู่กับเธอ อย่าโกรธเลยนะ
เปล่า ไม่โกรธหรอก งานสำคัญกว่า
ตอนนี้ไม่ยุ่งแล้วอะ อาวี งานต่อจากนี้คือปลอบใจเธอปะไปเปลี่ยนชุดนะ ฉันเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้
คุณสนใจกว้างจริงๆเพื่อคุณหนาถึงเหมาโถงดนตรีเลย
ได้ข่าวว่าจ้างวงดนตรีตัวท็อปจากต่างประเทศที่เธอชอบมาเล่นเพลงพิเศษเฉพาะเธอทั้งวันเลย
วงดนตรีนั้นค่าตัวพุ่งสูงขึ้นมาก รอบนี้อย่างน้อยต้องใช้หมื่นล้าน
ไม่แปลกใจหรอก คุณเสินรักเมีย ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
เซินอุยเหิงอยากสร้างภาพลักษณ์แบบนี้เองเหรอปล่อยให้ฉันมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสายตาที่ใครๆก็อิจฉาให้เฉียวชิงอี้มีตัวตนอยู่บนทะเบียนสมรสกับเขา
เป็นอะไร ไม่สบายเหรอ งั้นเราไปกันเถอะ ได้ ตามใจเธอเลย งั้นฉันให้ผู้ช่วยหลีส่งของมา ใช่ ตอนนี้เลย เร็วเข้า ของจะถึงแล้ว พิงฉันพักสักหน่อยนะ แผลเธอเพิ่งหายดีใครใช้มา ฉันบอกให้ผู้ช่วยหลีมาส่ง
ผู้ช่วยหลี่เจรจาโปรเจกต์อยู่ ฉันกลัวคุณหนานจะเจ็บมากและทำให้คุณรอนาน เลยมาส่งให้ค่ะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก ฉันลืมพกร่มมาด้วย แต่อย่าห่วงเลยค่ะ ฉันดูแลของที่คุณต้องการไว้อย่างดี ไม่เปียกเลยค่ะ
ขอบคุณ ของมาถึงแล้ว
ผู้ช่วยคุณทำไมถึงเป็นเธอ เธอกลับไปจิงเป่ยตั้งนานแล้วนี่
คือ พ่อแม่เธอสุขภาพไม่ดี แถมไม่ค่อยชินกับที่อื่น ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอ เลยให้อยู่ต่อ ฉันไม่รู้เรื่องที่เธอมาเป็นผู้ช่วยฉันนะ เชื่อฉันเถอะ
ฉันเชื่อนายอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันไปด้วยนะ
อย่าเลย คุณหนานอยู่ข้างนอก
อย่าเพิ่งสนเธอ ฝนตกหนักยังมาที่นี่ อยากให้ฉันเจ็บใจหรือไง
ฉันแค่กลัวถ้ารอนานไป คุณหนานจะรู้สึกไม่ดี พอเห็นเธอไม่สบาย นายก็ไม่สบายใจ ฉันแค่อยากให้นายมีความสุข อย่าทำแบบนี้
งั้น อยากให้ทำยังไง
ไปอยู่กับคุณหนานเถอะ ฉันอยู่คนเดียวได้
จริงเหรอ
คุณหนานก็อยู่ข้างนอก ถ้าเกิด
ถ้าเกิดอะไร เธอชอบแบบนี้อยู่แล้วนี่ เอาวี ตลอดชีวิตนี้ฉันจะดีกับเธอ เธอคนเดียวเท่านั้น
ส่วนอุยเหิง นายบอกดีกับฉัน คนเดียวตลอดชีวิตนี้ แล้วชีวิตของนายมันสั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใครกันน่ะ
ก็แค่แมวเองอะ
ไปกันเถอะ ที่รัก ข้างนอก ฝนตกหนัก ชิงอี้ก็ชอบดูการแสดงดนตรีให้เธอดูด้วยไหม ที่รักน่ารักที่สุด อาวี มือฉันเย็นมาก ช่วยอุ่นหน่อยได้ไหม อาวี คอยจับมือฉันไว้ ทั้งชีวิตนี้ อย่าคิดปล่อยไปนะ
สุดท้าย นายก็เป็นฝ่ายปล่อยมือฉันไปก่อน
อืม ดีจริงๆ
เมื่อก่อนเธอชอบเครื่องดนตรีนี้ ก็เลยทุ่มซื้อมาให้ ชอบไหม
คุณหนานครับ คุณเสิร์ชอุตส่าห์ตามหาเครื่องดนตรีชุดนี้มานะ บางชิ้นประมูลมาด้วยราคาสูงจากนักสะสมส่วนตัว บางชิ้นก็ยืมมาจากพิพิธภัณฑ์เลยครับ
เอ๊ะ นั่นอะไรกัน
อย่าดึง
ชิงอี้ อาวีอาวี
ปล่อยเจ็บให้ตายเลย บ้าไปแล้วเหรอ ฉายเดี่ยวสู้30 คน อุลตร้าแมนก็สู้ไม่ไหวหรอก
ใครให้นักเลงปล้นเงินรังแกเธอ ปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดอะอาวี ตราบใดที่ฉันอยู่ จะไม่ยอมให้เธอบาดเจ็บเลย
ยังไงก็ต้องโทษฉัน ฉันไม่ควรไปดึงเชือกนั่น ถ้าฉันไม่ไปดึงเชือกนั้น คุณหนานก็ไม่เกิดเรื่อง ลงโทษฉันเถอะ
จะให้ลงโทษจริงเหรอ
อืม ทำผิดก็ต้องรับโทษ มิงั้นฉันนอนไม่หลับแน่
งั้นเรียกฉันที่รักสิ
อะไรนะ
เรียกสิ
ที่รัก
เรียกที่รักแล้ว ก็ต้องเชื่อฟังฉันนะ ฉันมีวิธีจัดการเรื่องนี้ เธอสบายใจได้ กลับไปพักผ่อนเถอะ
อืม งั้นฉันกลับก่อนนะ
อวี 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 ยังเจ็บตรงไหนไหม ขอโทษนะ ตอนนั้นชุลมุนมากเลย ฉันจำผิดคน
แล้วเฉียวจิงอี้ล่ะ
เธอไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่เป็นความผิดเธอจริงๆ ฉันลงโทษเธอสถานหนักแล้ว งั้นเรียกฉันที่รักสิ
เรียกว่าที่รักคือการลงโทษเหรอ <laughs> ก็จริงมั้ง ลงโทษสถานหนักจริงๆฉันหิวแล้ว
อาวี ฉัน
ฉันหิวแล้ว
ได้ เดี๋ยวฉันไปซื้อของกินมาให้ รอแป๊บนะ
มีแต่ความรัก ถึงทำให้คนเสียสติ ความเกลียดจะทำให้คนทะเลาะกันตอนนี้ฉันสำหรับนายไม่รักและไม่เกลียดแล้ว ยินดีต้อนรับคุณนายกลับบ้านค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณนายกลับบ้านค่ะ
นายจัดการเหรอ
ฉันจัดการเอง ถึงเธอพักฟื้นที่โรงพยาบาลมา1 สัปดาห์แต่หมอเตือนว่ากลับบ้าน ต้องพักผ่อนดีๆเลยมาดูแลเธอ
อืม
อาวี อันนี้ฉันออกแบบให้เธอโดยเฉพาะเซินอี้เหิงรักหนานวีตลอดชีวิต
คุณนายดูสิคะ ของขวัญที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเป็นของ limited บางชิ้น คุณผู้ชายประมูลมาด้วยราคาสูงมากนะคะ
คุณนายโชคดีจริงๆค่ะ
ยังโกรธอยู่เหรอ อาวี ขอสาบาน ตอนนั้นฉันจำผิดคนจริงๆ เอางี้ที่รัก บอกมาทำอะไรถึงให้อภัย ฉันยอมทำทุกอย่าง
ได้เลย ไล่เฉียวชิงอี้ออกไป
ครอบครัวเธอยากจน พ่อแม่ก็ป่วย ทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปไหม
แต่เมื่อกี้นายยังบอกยอมทำทุกอย่าง
แต่ร่างกายเธอ
คุณสันช่วยฉันด้วย มีคนจ้างพวกนักเลงที่จะทำร้ายฉัน
ว่าไงนะ เธออยู่ไหน ฮัลโหล
ขอโทษค่ะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่ค่ะ
เอาวิ เฉียวชิงอี้อยู่ไหน
ฉันจะรู้เรื่องนั้นได้ยังไงล่ะ เซินอุยเหิง แค่โทรมาทีเดียวก็ร้อนรนขนาดนี้ สรุปพวกนายเป็นอะไรกัน
นี่มันความเป็นความตายคนเลยนะ แต่เธอยังหึงอีกเหรอ
หึงเหรอ นายต่างหากมาถามเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับฉันด้วยซ้ำ
นานวี ฉันบอกว่าลงโทษไปแล้ว ยังต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ทำลายศักดิ์ศรีผู้หญิงแบบนี้มันเลวสุดๆ ฉันถามครั้งสุดท้าย เฉียวชิงอี้อยู่ไหน
ฉันก็จะตอบครั้งสุดท้ายฉันไม่รู้หรอก
เหมือนฉันไม่รู้จักเธอเลย เช็คภาพวงจรปิด หา location สุดท้ายของชิงอี้
คุณผู้ชาย คุณนายล้มไปแล้วค่ะ
ไหวไหมคะ ไปโรงพยาบาลไหม
ไม่ต้อง พันแผลลวกๆพอ
ทำยังไงกับของพวกนี้คะ
ไม่เป็นไร ของพวกนี้ ทิ้งไปให้หมดเถอะ พวกเธอ เอาของของฉันในวิลล่าหลังนี้ เก็บมาให้หมด แล้วทิ้งที่ถังขยะไปซะ แล้วห้ามบอกอะไรกับเซินอุยเหิงเด็ดขาด ได้ค่ะคุณนาย เซินอุยเหิง รักทั้งชีวิตของนาย ที่แท้มันสั้นขนาดนี้เอง ทิ้งให้หมด งานของพวกเธอเสร็จแล้ว ต่อไปไม่ต้องมาอีก กลับไปเถอะ ค่ะ
ค่ะ
ความทรงจำที่คิดว่าล้ำค่า ตอนนี้นายก็ไม่สนใจแล้ว ฉันจะเก็บไว้ทำไม ปล่อยให้เป็นขยะอยู่ในถังไปเถอะ
คุณเซินคนร้ายถูกจับมาแล้ว นี่คือหัวหน้านักเลงที่คุณหนานส่งมารังแกคุณเฉียวครับ
หวีเหิง ช่างมันเถอะนะ นายมาช่วยทันแล้ว แถมฉันก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ไม่ได้ ฉันไม่ลงโทษอาวี แต่จัดการคนของเขาแทนเพื่อให้หลาบจำซะ ให้เธอไม่กล้าทำแบบนี้อีก
ที่แท้ ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของเฉียวชิงอี้ ที่จัดฉากตบตาขึ้นมา ก็เพื่อให้เซินอุยเหิงลงโทษฉัน แบบที่ไม่ทันรู้ตัว
งั้นก็เบาๆหน่อย ยังไงก็เป็นคนคุณหนาน
เบาเหรอ ไม่มีทาง มันรังแกเธอ ฉันจะทำให้มันรู้ซึ้งถึงการทรมานแบบตายทั้งเป็น
เซินอุยเหิง
พอแล้วหวีเหิง อย่าลงโทษอีกเลย
ยังไม่จบ กล้ามารังแกคนของฉัน แกก็ต้องชดใช้อย่างสาสม 1 2 3 99 ไปเถอะ
เซินอุยเหิง
อาวี อาวี
โอ๊ย หวีเหิง ฉันเวียนหัวมาก
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวรีบพาไปโรงพยาบาล ไป ที่รัก ที่ผ่านมาฉันผิดเองไม่ควรโกรธเธอ ฉันแค่ไม่อยากให้เธอทำผิดช่วงนี้ ฉันอยู่โรงพยาบาลดูแลฉิงอี้เลยจะไม่กลับบ้าน พอเขาหายดีแล้วถึงกลับไปนะ
เซินอุยเหิง แกทำฉันซี่โครงหัก เหยียบเท้าจนกระดูกแตก แกยังทำตัว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียกฉันที่รักเนี่ยนะ
คุณหนาน คำขอถอนตัวตนและการเปลี่ยนชื่อของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว มีผลตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ดีมาก ฉันจะจากไปที่นี่ได้แล้ว
อาวี ในจี้คอนี้มีกล้องติดอยู่ ฉันต้องรู้ทุกวินาทีว่าเธออยู่ไหน
โห ใส่ใจฉันจังเลย
แน่นอน
เซินอุยเหิง แค่นายเช็คกล้องวงจรปิดฉัน ก็จะรู้นายเอง ที่ผลักฉัน ลงสระซ้ำแล้วซ้ำเล่า นายเอง ที่ตีฉัน99ที และนายอีก ที่เหยียบกระดูกนิ้วฉันจนแหลก
อาวี พอเธอเรียนจบ เราก็แต่งงานทันทีเลยนะ
ฝันไปเถอะ
นี่อาวี ฉันจะรักเธอคนเดียวตลอดไป
จากนี้จะไม่มีหนานอุยที่จะร้องไห้ให้เซินอุยเหิงอีกต่อไปแล้ว
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย